สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้เรามาถักหมวกพระกันนะคะรับออเดอร์มาแล้วทีนี้ถักจนว่าแล้วแล้วถักเสร็จแล้วแล้ว ถักผิดสี <laughs> โอ้ยอยากหัวเจ้าของเด้เขาสั่งสีนี่เขาสั่งสีนี่เจ้าของถักสีนี่ความเคยชินไงเวลาถักสีผ้าสีนี้จะขายดีที่สุดไงก็เลยหยิบสีนี้มาเลยไม่ได้ดูออเดอร์ พอมาเปิดไลน์ดู เขาสั่งสีนี่ <laughs> ถักใหม่ไม่ยาก <laughs> ป้าก็จะแกะไหมเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปไงพอถักจนเสร็จแล้วเอามีแบบแล้วถักก็ได้ มีแบบเพราะว่า ถักผิดสีเลยมีแบบอุ้ย ดูไหมใจนี้ความยุ่งยากจะมาเยือนแล้วนี่นี่นี่ถ้าเจอไหมแบบนี้นะคะป้าจะไม่ขายเลยนะ ถ้าเจอไหมแบบนี้ป้าจะเอาไว้ใช้เอง ไม่ยอมขายให้ลูกค้าเลย เนี่ย หยองหยองอย่างเงี้ยแน่นอนเลยมันจะพันกัน เพราะว่าเนี่ยไหมธรรมดาถ้าไหมดีๆออกมามันจะต้องเป็นแบบนี้เนี่ยเรียบๆแบบนี้ อันนี้มันเนี่ย เหมือนเส้นมาม่าน่ะ เนี่ยเหมือนเส้นมาม่าแบบนี้มันจะชอบพันกัน ดีนะหยิบมาเลยได้เอามาใช้เองถ้าป้าเห็นป้าไม่ขาย เก็บไว้ใช้เองรู้ว่าคนเอาไป ใช้จะแกะยาก ป้าจะใช้ไหม2เส้นแล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 กับเบอร์ 7/0 นะคะเราจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะ ป้าว่าจะใช้เบอร์ป้าใช้ทั้ง2เบอร์เลย ให้หมวกมันเป็น หนาๆนุ่มๆฟูๆนะคะ ไม่เอาลายแน่นนะเอาหนาๆนุ่มๆฟูๆ ขึ้นต้นโซ่5ค่ะ ป้าใช้ไหม2เส้นเท่ากับไหมสีพายเส้นหนึ่งนะคะ ของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะ2เส้นเท่ากับไหมสีพายเส้นหนึ่ง ขึ้นต้นโซ่5แทงที่โซ่แรกค่ะ ขึ้นต้นป้าจะใช้เข็มเบอร์ 5/0 ก่อนนะคะเดี๋ยวสักพักป้าจะใช้เบอร์ 7/0 นะคะ ดึงรอหอขึ้นมาค่ะ โซ่1 X ลงไปในวงค่ะ เก็บปลายไหมแล้วก็ X ไปด้วย มันครบรอบตรงไหนก็จบที่ตรงนั้นเลยนะคะครบรอบแล้ว ก็แทงที่ X แรกค่ะดึงลอดขึ้นมา เก็บปลายไหมต่อขึ้นโซ่3ค่ะ ป้าจะขึ้น F ทั้งหมด23หลักนะคะรวมโซ่3เข้าไปด้วยนะโซ่3ก็เป็น1หลัก แล้วนอกนั้นก็กระจายให้ได้23 F นะคะ มันจะเท่ากับ 3F บนหลักเดียวกัน 7 3 21 22 23 3F บนหลักเดียวกัน เราไปนับของเราดูเอานะกระจายกระจายให้มันได้ ครบหลัก ป้าก็จะถักกระจายให้ครบรอบให้ได้23หลักค่ะ ครบรอบแล้วค่ะได้มาทั้งหมด23หลักแล้ว ก็แทงตรงนี้นะคะเวลาจบแถวโซ่1 2 3นี่แทงตรงนี้นะ แทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา นี้นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่3แถวต่อไปโซ่3แล้วก็ เริ่มเกี่ยวหน้า เริ่มเกี่ยวที่โซ่3หลักแรกเลยนะคะ นี่ เกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมา อย่างนี้นะคะ พันหัวเข็มเสร็จลงบนหลัก ลงบนหลัก1ครั้งแล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย1ครั้งหลักเดียวกันนะคะนี่ ลงบนหลัก1ครั้งตรงนี้ลงตรงนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย1ครั้งตรงนี้นะคะ บนหลักเดียวกันเนี่ยจะมี2ลักษณะนะลักษณะแรกลงบนหลัก แล้วก็ลักษณะที่2เกี่ยวหน้า อย่างนี้นะคะ ป้าถักมาครบรอบแล้วค่ะ ก็จบแถวนะคะโซ่เนี่ย1 2 3จบตรงนี้นะคะหัวของหลักนี้แหละแทงลงไปเดี๋ยวมันมาชิดกันเองดึงรอหอขึ้นมาก็มาชิดกันเลย เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3แถวต่อไป แถวต่อไปยังไม่ได้เพิ่มนะคะก็ทำตามลายไปนะลงบนหลักแล้วก็เกี่ยวหน้าเกี่ยวเป็นหลักใครหลักมันนะคะแยกหลักใครหลักมัน นี่ หลักที่ลงบนหลักก็ลงบนหลักไป หลักที่เกี่ยวหน้าอยู่ด้านบนนี้นะคะก็เกี่ยวหลักเดียวนะคะไม่เกี่ยวเอาทั้งหมดนะเกี่ยวเอาหลักเดียวนะคะ แยกออกเป็นหลักใครหลักมัน ก็ลง F ลงบนหลักแล้วก็เกี่ยวหน้าลงบนหลักแล้วก็เกี่ยวหน้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จบเหมือนเดิมค่ะ ดึงลอหอจบแถวเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ ดึงลอหอขึ้นมา ขึ้นแถวใหม่ คราวนี้ จากการเพิ่ม เดี๋ยวขึ้นโซ่3ไปก่อนนะคะ แล้วจากการเพิ่มที่เกี่ยวหน้า คราวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ ป้าจะเพิ่มที่ลงบนหลักนะคะ ส่วนเกี่ยวหน้าเนี่ยเอาไว้เหมือนเดิมนะ ยังเกี่ยวเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวหน้าเหมือนเดิม เพิ่มลงบนหลัก นี่นะ ลงบนหลัก แล้วเกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ลงบนหลัก แล้วก็ลงบนหลัก ลงบนหลักไป2หลัก แล้วก็เกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ลงบนหลัก แล้วก็ลงบนหลัก จะลงตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ป้าลงตรงนี้ ป้าลงหลักถัดไป แล้วก็เกี่ยวหน้าไว้เหมือนเดิมค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบแล้ว คราวนี้จะเปลี่ยนลายนะคะ ให้เป็นลายหนานุ่มนะ ก็แทงจบก่อนค่ะ ก็จบตรงนี้แหละเหมือนเดิมโซ่1 2 3 โซ่ที่4นี่แหละ ดึงลอหอขึ้นมา แล้วคราวนี้จากลงบนหลักเปลี่ยนเป็นเกี่ยวหน้านะคะ ตรงนี้ตามจริงเราต้องขึ้นต้นเป็นโซ่ใช่ไหม ไม่โซ่แล้วนะ เปลี่ยนเป็นเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนะคะ อ้อมเข็มมาข้างหลังเกี่ยวที่โซ่3เป็นหลักแรกเลยนะคะ เกี่ยวหลัง เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดไหมออก แล้วก็โซ่1หลักแรกใส่โซ่1นะคะ หลักอื่นไม่ได้ใส่นะ หลักอื่นเราพันหัวเข็มเลย พอหลักเรามันมีความสูงแล้ว หลักแรกเรายังไม่มีความสูง เพิ่มโซ่เข้าไป1เพิ่มความสูงให้หลัก อันนี้ไม่ได้เพิ่มนะคะ ก็เป็น F ธรรมดานะ แล้วก็เกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวหลัง2เกี่ยวหน้า1นะคะ เกี่ยวหลัง2เกี่ยวเป็นหลักใครหลักมันนะเนี่ย เกี่ยวหลักเดียว เกี่ยวหลัง2แล้วก็เกี่ยวหน้า1เวลาเกี่ยวหลังเกี่ยวเสร็จแล้ว ดึงไหมให้มันผ่านขึ้นมาด้วยนะคะ ให้มันมีความสูงของหลักด้วยนะ นี่นะคะ ดึงไหมขึ้นมา ให้มันมีความสูงของแถว เพราะว่าเดี๋ยวแถวต่อไปเราต้องไปเกี่ยวอีกทีหนึ่ง ถ้าถักแน่นต่อไปมันจะยิ่งแน่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ มันจะไม่มีรู ถ้าเป็นมือใหม่ป้าแนะนำให้ใช้เข็มหัวใหญ่เลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเรา มือใหม่จะชอบมือแน่นไง จะ เผลอถักแน่นอยู่ตลอดก็ใช้เข็มหัวใหญ่เป็นตัวบังคับนะคะเข็มหัวใหญ่มันจะช่วยเราให้ลายเนี่ยมีความหลวมนิดนึง เพราะว่าไหมมันจะผ่านได้ตาม ขนาดของหัวเข็มพอดีอะค่ะ เนี่ยผ่านมาพอดีพอดีถึงเราจะดึงแน่นมันก็จะได้ขนาด ของหัวเข็มนี่แหละ ก็จะเป็นหลวมๆนิดนึงค่ะ พอได้ให้แถวต่อไปมันมาซ้อนไงเพราะแถวต่อไปเราต้องมาเกี่ยวหลังตรงนี้แถวต่อไปเนี่ยต้องมาเกี่ยวตรงนี้ตรงนี้มันก็จะซ้อนกันขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลายหนา ลายหนานุ่ม ลายนี้นะคะจะได้ลายหนานุ่ม ก็จะเกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง2แบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ เนี่ยค่ะเกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง2เกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง2ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบอีกรอบนึงแล้วนะคะ คราวนี้เพิ่มอีกทีนึงค่ะให้มันครบเลยนะก็จบเหมือนเดิมค่ะ ดึงลอหอมา แล้วก็เกี่ยวหลัง เกี่ยวตรงหลักเกี่ยวหลังเป็นหลักแรก แล้วก็หลักแรกเพิ่มโซ่1แล้วก็เกี่ยวหลังหลักที่2แล้วก็เกี่ยวหลังเพิ่มอีกหลักนึงนะคะเกี่ยวที่ นี่เกี่ยวตรงนี้นะเกี่ยวซ้อนกันเลยนะคะ เกี่ยวซ้อนกันลงไปเลยเพิ่มขึ้นอีกหลักหนึ่งค่ะ นี่ก็จะได้เพิ่มมาอีกหลักหนึ่งแล้วเกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวหลัง3ค่ะ1เกี่ยวหลังครั้งที่2เกี่ยวหลังครั้งที่3ซ้อนกันเลยนะคะ เกี่ยวที่หลักเดิมนั่นแหละ นี่ แล้วก็เกี่ยวหน้าก็เอาไว้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้เพิ่มมาหลักหนึ่งนะคะหลักเกี่ยวหลังเนี่ยมันจะเพิ่มมาหลักหนึ่ง ส่วนหลักเกี่ยวหน้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะครบรอบนี้นะคะเราจะได้ทั้งหมด92หลักค่ะ ก็เกี่ยวหลังไปเรื่อยๆค่ะ เกี่ยวหลัง1แล้วก็หลักนี้เกี่ยวหลัง2ครั้ง เพิ่มเกี่ยวหลังหลักหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวหน้าหลักหนึ่ง เอาไว้เหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ความกว้างได้พอดีแล้วนะคะก็ได้ความกว้างแล้ว คราวนี้ก็เหลือแต่ความยาวนะคะแล้วก็ ลายที่จะถักก็จะเหลือแค่เกี่ยวหลัง3เกี่ยวหน้า1แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจบแถวก่อนนะตรงนี้ที่เกี่ยวหลังไว้รอบแรกใช่ไหมก็จบตรงนี้ นี่ ดึงรอหอมาเสร็จแล้วก็เริ่มต้นเกี่ยวหลังเป็นหลักแรกค่ะ เกี่ยวหลัง ปล่อยออกหมด แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สองที่สามก็เกี่ยวธรรมดาเลยนะคะเกี่ยวแยกหลักออกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ เกี่ยวแยกออกเนี่ย หลักที่สองก็แยกออกนะหลักที่สามก็แยกออกเป็นหลักใครหลักมันนะคะเนี่ย ก็จะได้เกี่ยวหลังสามหลักแบบนี้นะคะของใครของมันนะเสร็จแล้วก็เกี่ยวหน้าหนึ่งครั้ง เกี่ยวหลังสามครั้ง เกี่ยวหลักใครหลักมันเนี่ยเกี่ยวทีละหลัก สามหลัก สามครั้ง นี่นะคะเกี่ยวหลังสามแล้วก็เกี่ยวหน้าหนึ่ง ก็เกี่ยวหลังสามเกี่ยวหน้าหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะจนรอบค่ะแล้วก็จะเกี่ยวแบบนี้ขึ้นต้นแถวใหม่ก็เกี่ยวแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวหมวกเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะได้ลายแบบนี้เลย ป้าไม่ได้ถักให้ดูนะป้าทำเป็นช็อตสั้นๆก็ไม่สั้นหรอกก็ทำเพราะว่าเวลาเราถักหมวกตรงที่ยากมันก็จะเป็นช่วงขยายใช่ไหมพอเราได้ลายแล้วคราวนี้ก็แค่ถักให้ได้ความยาว ของตัวหมวกลงมานะคะพอได้ความยาวของตัวหมวกลงมาแล้วก็ x 2แถว x เสร็จก็ f f เสร็จคราวนี้ก็เกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง1ข้างล่างเป็นลายเกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง1นะคะอันนี้เกี่ยวหลัง3เกี่ยวหน้า1เนาะแต่พอลายขอบนี้ทำเกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง1แล้วก็เก็บริมด้วย x อีก2รอบนะคะก็จะได้แบบนี้ลองไปทำกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ